จีน่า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  เออเป็นอย่างไอโฟนที่นำมาจ้า ไอโฟนของป่อ อยากเป็นนักร้อง
เฮ้ย ถึงโรงเรียนแล้วสักทีเนี่ย กลับไปที่โรงเรียนก่อน
อืมอยากขอให้คือขอให้มีโอ้ย ไม่ได้หีตื่น
ขอโทษนะจ๊ะอาจารย์ ตอนนี้ฉันมาทำงานสาย
แต่ไม่ได้หี
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอให้เป็นปืนขอให้เป็นปืนเป็นปื
จ้ะ วันนี้ครูนก นกฮู้เนี่ย นั่งทำงานก่อนนะคะ
นทุกคน
ครับ
ขอหน่อย จีน่ากับไม่ปิดประตูบอก
เฮ้ย ทำงานอันตั้งแต่
จีน่ามัน
เหนื่อยเหนื่อยขนาดนี้เลยอะโอ้ยแสบก็แสบ ทำงานต่อดีกว่า
ปิดประตู นอนปิดประตู นะ นอนทำไมไม่หายใจบอกปิด
เฮ้ยเข้าห้องเรียนก่อนเดี๋ยวจะสาย เฮ้ย ตอนนี้เด็กๆอยู่ในห้องกันครบหรือเปล่า เอาล่ะเด็กๆ วันนี้ครูกลับมาแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ เรียนเลยนะคะ อ่ะ
จีน่า
ว่าแต่ออม เธอทำการบ้านเสร็จหรือยัง ยังค่ะครู กำลังทำไม่เสร็จเลย รีบเสร็จรีบส่งครูนะ ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันเวลา จ้ะครู ครูนกฮูกใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ
ขอให้เป็นกระต่ายขอให้เป็นของกระต่ายขอให้
ค่ะค่ะ เมื่อกี้เด็กหญิงออมทำอะไรอยู่จ๊ะทำไมออมถึงเล่นแต่เกมเหรอ
โอ้ย
อ๋อ พอดีว่าหนูกำลังดูยู
เอาผมบอกได้ไหม
ดูโทรศัพท์อยู่ค่ะ ครูบอกกี่ครั้งใช่ไหม ต้องอย่าลืมทำการบ้านสิ น้องออม ไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆว่า ออมนี่ กิน กินข้าวอ้าวตลอดเลยอยากกินแต่ขนม มันไม่ดีต่อสุขภาพ เข้าใจไหมที่ครูนกฮูกพูด จ้าจ้าครู ไปไปเรียนได้แล้ว ค่ะ ที่จริงแล้วครูนกฮูกกำลังยืนเหรอ ก็น่าจะดีกว่านี้เลยอะเพราะว่าครูก็ไม่เข้าใจผิดเลยอะ ตั้งแต่แอรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่
หืม ตา
อ๋อค่ะครู
จะนั่งโอ้ยไม่ได้เปิด เอานมยี่ห้อใหญ่ไป
นี่แน่
ไม่จะเอาหนูน้อยนะ เขาหนูเป็นนมยี่ห้อ เออไปมา
โรงเรียนสนาพลป้ายปริศนาคืออะไร เฮ้ย กลับเข้าไปโรงเรียนต่อดีกว่า สาย เดี๋ยวมันจะสาย เฮ้ย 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 นั่น นั่น ใครมาผังอะไรตกแปลกๆวะ ต้องตามไปดูหน่อยละ ไม่นะ นกฮูก นกฮูกครับ เป็นอะไรเปล่า เดี๋ยวพี่ผา พานกฮูกไปห้องพยาบาลก่อนนะครับ นกฮูกไม่ต้องห่วงครับ